ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราจะมา สมองทีวีเนาะจะมาแก้สีนะครับ หนังเรื่อง
ต้นบุญ
ต้นบุญนะครับ เป็นซีนหนึ่งที่มีการถ่ายมาแล้วก็ สีของภาพก็ประมาณนี้นะครับ มันเป็นยังไงบ้างสี
มันเป็นสีชมพูค่ะ เราอยากให้มันเป็นสีที่แบบว่าเป็นโทนมืดๆอะค่ะ
ใช่ ซึ่งแบบถ้าเกิดเราจะมีการ ปรับทั้งหมดนะครับ หน้าตัวละครอะไรอย่างเงี้ยก็จะสีเปลี่ยนไปด้วย เราอยากจะลดแค
เฉพาะผ่นังสีชมพู
ผนังนะครับ มีวิธีการทำง่ายๆเนาะในโปรแกรม Sony Vegas นะครับ เดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ขั้นแรกก็ คลิกที่ปุ่มEffect อะไรนะ Event Effect
Event Effect
ครับ แล้วเลือกตรงไหนครับ
ตรง
โอเค Sony Color Corrector เลือกแบบ
Sony Color
Secondary นะครับ แล้วก็ปุ่ม
โอเคค่ะ
จากนั้นนะครับเราก็ คลิกที่แท็บ Custom นะครับ แล้ว
กด
ก็ไปเลือก
เลือกสี
เลือกสีที่เราต้องการจะแก้นะครับ เลือก Color Range ก่อน โดยก็ไปจิ้มเอาประมาณสีชมพู
สีชมพู
นะครับ ลองดูว่า มันได้ไหมแบบนี้ จากนั้นเราก็ทำการปรับเนาะ
ค่ะปรับให้มันได้
ปรับพื้นที่ว่าเราจะเอากว้างแคบแค่ไหนนะครับ
จะเป็นสีขาวๆใช่ไหมคะ
ใช่ คือ จุดที่เป็นสีขาวคือจุดที่เราจะทำการแก้นะครับ
จะเอา
ส่วนจุดสีดำก็ไม่ต้องแก้อะไร เราก็ปรับ ลองปรับดูนะครับ จนกว่าเราจะพอใจนะครับ ตรงนี้จะเป็น limit luminance นะครับ แล้วก็ปรับ limit saturation ด้วยนะครับ โอเค แต่อันนี้ถ้าเกิดแบบนี้โดนเสื้อ
เสื้อก็จะสีเปลี่ยน
ด้วย เสื้อก็จะเปลี่ยนด้วย เราไม่เอา เราจะเปลี่ยนเฉพาะผนัง แล้วก็ปรับให้มันได้ที่นะครับ แบบนี้ โอเค ประมาณนี้เนาะ จากนั้นเราก็ลอง
ดู
ปิดนะครับ โชว์แมส คราวนี้เราก็ทำการลดสีของสีชมพูนะครับ โดยการเลือกที่ saturation นะครับ ตรงนี้ ลดลง
ให้สีจืดลง
งับวงได้ยัง
ได้แล้วค่ะ
น่าจะพอได้เนาะ ประมาณนี้ จากผนังห้องกับสีหวานแหววอะไรอย่างเงี้ย ก็จะเป็นสีที่ เบาลงแล้วนะครับ
เป็นโทนที่เราอยากได้แล้ว
ใช่ โอเค เสร็จแล้วก็ close นะครับ
เราดู
ลอง play ดูนะฮะ
เปรียบเทียบ
แต่หนังมันถ่ายมา2มุม โอเค มุมนี้ก็ต้องลดด้วยนะครับ ก็ทำขั้นตอนเดิมนะครับ คลิกที่ปุ่ม Event Effect แล้วก็เลือก Sony Color Corrector นะครับ แล้วก็ตอบ
โอเค
โอเค จากนั้นก็มาที่ Custom นะครับ
เลือกเหมือนเดิม
ใช้ ไปเลือกสี เราจะแก้บริเวณนี้นะครับ แล้วก็คลิกตรงนี้ จากนั้นก็โชว์ Mask นะครับว่าได้ไหม ปรับตรงไหนมั่งอะลืมแถวๆเนี้ย โอเค นี่ก็ปรับยากเหมือนกันเนาะ แล้วก็ปิดมาร์กแล้วก็ ลด
สี
สีลงโอเค แต่มันก็ไม่ทั้งหมดเนาะ
ค่ะมันก็จะเป็นได้แค่แบบส่วน
บางส่วนอะไรเงี้ยสีจะคล้ายๆกันก็
บางส่วน
ลองดู before after แล้วกันเนาะ สมมติว่า ถ้ามันแบบลดลงเยอะไหมจากอันนี้ก็ชมพูมากก็ โอเคน่าจะได้เนาะ
ได้ค่ะ ก็เป็นสีเทา
ใช่ ก็เนี่ยครับ
เป็นสีที่เราต้องการล่ะ
ครับก็ลองกลับไปทำดูนะครับเทคนิคดีๆจากสมองทีวีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ